คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาเฉพาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำเด็กและเยาวชน
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก้าอี้มุมห้อง เรื่องราวในครั้งนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าหากใครไม่สามารถรับเรื่องสะเทือนขวัญที่รุนแรงได้ โปรดแชร์ให้ใครสักคนหนึ่งมาร่วมฟังกับคุณด้วย ถือว่าแอดเตือนแล้วนะคะ จัดมาเล่าใน EP นี้ เราจะมาทำความรู้จักกับเอ็ด กีน เด็กชายที่ติดแม่เอามากๆ จนกระทั่งเขาพลัดหลงเข้าสู่เส้นทางของฆาตกรวิปลาส ชนิดที่ว่าไม่ว่าใครได้ฟังเรื่องราวของเขาแล้ว ไม่มีทางจะลืมเลือนมันได้อย่างแน่นอน ความน่าสะพรึงนี้ ไม่น่าเชื่อเลยว่า เคยมีเกิดขึ้นในโลกของเราด้วย เอ็ด กีน จากเด็กติดแม่สู่ฆาตกรโรคจิตวิปลาส ชีวิตวัยเด็กที่มีแม่เป็นโลกทั้งใบ เอ็ด กีน เกิดเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม ปีคริสตศักราช 1906 ในครอบครัวเกษตรกรที่เมืองลาครอส เคาน์ตี้ รัฐวิสคอนซิน มีพ่อชื่อจอร์จ ซึ่งติดสุราอย่างหนัก และเมื่อเมาก็จะอาละวาดไล่ทุบตีคนในครอบครัว ส่วนแม่ชื่อออกัสตา เป็นคนที่เคร่งศาสนามากเสียจนเข้มงวดไปทุกเรื่อง และมักจะดุด่าเสียงดังหากมีใครทำอะไรผิดแม้เพียงเล็กน้อย เอ็ดมีพี่ชายคนหนึ่งชื่อเฮนรี่ ด้วยความที่เป็นคนขี้อายและเป็นคนเก็บตัว เอ็ดจึงเติบโตอย่างโดดเดี่ยว โดยมีออกัสตาเป็นทั้งเพื่อน ครู อันเนื่องมาจากเขาออกจากโรงเรียนกลางคัน แล้วเธอก็เลี้ยงดูเขาอย่างผู้หญิง เพราะเธอหวังว่าเอ็ดซึ่งเป็นลูกคนที่สองจะเป็นผู้หญิง และมักพาเขาไปดูการชำแหละซากสัตว์อยู่บ่อยๆ โดยที่เธอมักจะสอนเอ็ดอยู่บ่อยๆว่า ผู้หญิงทุกคนบาปหนายกเว้นแม่ และเจ้าไม่สามารถมีเพื่อนได้นอกจากแม่ และการมีเพศสัมพันธ์นั้นเป็นบาปหนา ซึ่งเอ็ดเชื่อในคำสอนนี้ และมองแม่เป็นเสมือนพระเจ้าตลอดมา พฤติกรรมแปลกๆและความโดดเดี่ยว ครูและเพื่อนร่วมชั้นที่โรงเรียนประถมศึกษาของเอ็ด กีนจำได้ว่าเขาเป็นคนที่ขี้อาย แต่มีนิสัยแปลกๆ เช่น บางครั้งก็หัวเราะและพูดอยู่คนเดียว ทางโรงเรียนตำหนิแม่ของเอ็ดที่ลงโทษลูกชาย เมื่อเขาพยายามเข้าสังคมกับเพื่อนๆ ด้วยเหตุนี้ในวัยเด็กของเขาจึงค่อนข้างโดดเดี่ยว นอกเหนือจากการห้ามสุงสิงกับคนอื่นแล้ว เธอก็ให้เอ็ดและเฮนรี่อยู่แต่ในฟาร์ม และมักจะอ่านคัมภีร์ไบเบิลให้ฟัง และสอนว่าโลกนี้มันเลวร้ายนัก ผู้หญิงทุกคนเป็นโสเภณี การดื่มและการผิดศีลธรรมเป็นเครื่องมือของมารร้าย ที่ใช้ทำลายมนุษย์ การฆาตกรรมครั้งแรก จนกระทั่งจอร์จพ่อของเอ็ดเสียชีวิตลงขณะที่เอ็ดมีอายุ 20 กว่าๆกิจการทั้งหมดทั้ง3คนจึงเป็นผู้รับผิดชอบ ถึงแม้เอ็ดและพี่ชายจะเข้าสู่วัยหนุ่ม แต่เขาก็ยังเป็นโสด ผิดจากวัยรุ่นชายทั่วไป เนื่องจากเขายังจดจำคำสั่งสอนของแม่เอาไว้ขึ้นใจ เมื่อเอ็ดอายุ 40 กิจการฟาร์มของเขาอยู่ในช่วงวิกฤต ผลผลิตภายในฟาร์มไม่ดี ทำให้ขาดทุนมากมาย ทำให้พี่ชายของเอ็ดต้องทำงานอื่นเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว และช่วงนี้พี่ชายของเขามักปากกล้าโต้เถียงแม่เป็นประจำ แต่เอ็ดก็ยังเข้าข้างแม่ แม้ว่าเรื่องที่เถียงกัน แม่จะเป็นฝ่ายผิดก็ตาม ต่อมาในวันหนึ่ง เขาและเฮนรี่กำลังทำงานอยู่ในแปลงข้าวโพดของพวกเขา โดยกำลังช่วยกันเผาวัชพืชบริเวณหนอง แต่แล้วก็เกิดไฟไหม้ขึ้น เมื่อเจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาถึง ก็ลงมือดับไฟ พอเพลิงสงบ เอ็ดก็ได้แจ้งว่าพี่ชายของเขาหายตัวไป คืนนั้นเอง ก็พบศพของเฮนรี่นอนคว่ำหน้าลงอยู่ในบึง โดยในตอนแรกคาดว่าเสียชีวิตจากการสำลักควันไฟ แต่ต่อมาจากการตรวจสอบพบว่าเฮนรี่เสียชีวิตก่อนที่ไฟจะไหม้ โดยพบร่องรอยฟกช้ำและถูกทุบที่ศีรษะ เจ้าหน้าที่สงสัยว่าเอ็ดอาจจะฆ่าพี่ชายของตัวเอง แต่ไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะพิสูจน์ได้ เจ้าหน้าที่จึงลงบันทึกว่าเฮนรี่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุไฟไหม้ และในปีถัดมา ออกัสตาแม่ของเขาก็ล้มป่วยเป็นอัมพาตและเสียชีวิตไปอีกคน เริ่มหลงใหลในสรีระของเพศหญิง ปัญหาต่างๆทั้งเรื่องฟาร์มและปัญหาครอบครัวล้วนมีส่วนทำให้เอ็ดเปลี่ยนแปลงไป จนกระทั่งเขาเข้าสู่วัย 51 ปี เอ็ด กรีน ชายผู้สุภาพอ่อนโยนและรักความสันโดษ แต่สำหรับเพื่อนบ้านแล้วเขาดูเป็นคนน่ารังเกียจ เป็นคนผิดปกติที่มักจะแสดงกิริยากระตุ้งกระติ้งเหมือนผู้หญิง จึงไม่ค่อยมีใครสุงสิงหรือคบหาเท่าใดนัก เมื่อปราศจากแม่เขาก็เป็นอิสระ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ต้องการให้แม่กลับคืนมา เอ็ดเริ่มสนใจร่างกายของเพศหญิงที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน แต่มันเป็นความสนใจที่แปลกประหลาด สับสน แยกไม่ออกว่ามันเป็นความต้องการทางเพศ หรือความต้องการที่จะมีเรือนร่างของผู้หญิงกันแน่ เขาหาหนังสือที่เกี่ยวกับเรือนร่างของผู้หญิงมาอ่าน ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับการแพทย์ สารานุกรม หรือแม้กระทั่งการทดลองของนาซีเยอรมันในสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งข้อมูลเหล่านี้กระตุ้นความปรารถนาในจิตใจให้เพิ่มความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากนั้นเขาปิดตายห้องต่างๆในบ้านของตัวเอง ยกเว้นห้องครัวและห้องนอนที่อยู่ชั้นล่างเท่านั้น เหยื่อฆาตกรรมรายแรก ไม่มีใครรู้ว่าแท้จริงแล้วเอ็ด กีนสังหารเหยื่อไปแล้วกี่ราย แต่จากการสืบสวนอย่างเป็นทางการของตำรวจระบุว่า เขาสังหารเหยื่อไปเพียง2รายเท่านั้น รายแรกเป็นผู้หญิง ชื่อมารีโฮแกน วัย 55 ปี เมื่อปีค.ศ. 1954 เธอเป็นหญิงม่าย เจ้าของร้านอาหารและบาร์เล็กๆ ชื่อโฮแกน ทราเวิร์น ที่หมู่บ้านไพน์โกรฟ ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ว่ามีอะไรเกิดขึ้น ระหว่างเธออยู่กับเอ็ดตามลำพัง จนกระทั่งมีลูกค้าคนหนึ่งเข้าไปที่นั่นแล้วก็พบกับคนขาย แต่เห็นเลือดกองใหญ่อยู่บนพื้นที่ประตูด้านหลังร้าน พร้อมกระสุนปืนพกขนาด.32 ปลอกหนึ่ง และรอยเลือดปรากฏเป็นระยะระยะไปจนถึงที่จอดรถแล้วก็หายไป ซึ่งเข้าใจว่ามารีคงถูกนำไปขึ้นรถหลังจากตรงนั้น ตำรวจไม่สามารถหาตัวเธอได้ แม้จะผ่านมาหลายปีแล้ว จนกระทั่งเอลโม เจ้าของโรงเลื่อย ให้การกับตำรวจภายหลังว่าเขาเคยคุยกับเอ็ดเรื่องการหายตัวของมารี เอ็ดตอบเขาว่าเธออยู่ที่ฟาร์มของเขานั่นแหละ ไม่ได้หายไปไหน ตอนนั้นเอลโมคิดว่าเอ็ดพูดเล่นจึงไม่ได้ใส่ใจและถามอะไรเพิ่มเติม เหยื่อรายต่อมา เบอร์นิส วอร์เดน หญิงม่ายวัย 60 ปี เจ้าของร้านขายอุปกรณ์ในเมืองเพลนฟิลด์ วันเกิดเหตุเป็นคืนวันเสาร์ที่ 16 พฤศจิกายน ค.ศ. 1957 เอ็ดเข้ามาในร้านตอนที่ไม่มีคนอยู่เช่นเคย เขาใช้กระสุนขนาด.22 ที่นำมาเอง ใส่เข้าไปในปืนไรเฟิลแล้วยิงเธอโดยไม่ทันตั้งตัว จากนั้นก็นำร่างของเธอขึ้นรถบรรทุกส่งของ แล้วขับกลับบ้าน ในเวลาต่อมาแฟรงค์ลูกชายของเบอร์นิส กลับมาจากการล่าสัตว์ เขาก็พบประตูร้านของแม่เขาถูกล็อกเอาไว้ แต่มีไฟเปิดอยู่ด้านในซึ่งมันผิดปกติ เพราะเป็นเวลาที่ร้านควรจะปิดได้แล้ว เมื่อเปิดประตูเข้าไปข้างในก็พบเครื่องคิดเงินหายไป และมีหยดเลือดกระจายอยู่บนพื้น แฟรงค์รีบแจ้งตำรวจทันที จากการสอบปากคำของคนในพื้นที่ใกล้เคียง มีคนพบเห็นรถส่งของของร้านแล่นผ่านไป เมื่อเวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง จนกระทั่งแฟรงค์และตำรวจพบหลักฐานชิ้นสำคัญ คือใบเสร็จรับเงินที่ระบุว่าร้านของเขาขายของให้ใครบ้าง สิ่งที่พบคือชายที่เป็นลูกค้าประจำที่ถามแฟรงค์ว่าพรุ่งนี้เช้าเขาอยู่หรือไม่ ซึ่งชายคนนั้นก็คือเอ็ด กรีน ต่อมาทั้งแฟรงค์และตำรวจได้บุกเข้าไปยังบ้านของเอ็ด กรีน ซึ่งมีสภาพซอมซ่อและน่ากลัว ซึ่งเด็กๆในละแวกนั้นเรียกขานกันว่าเป็นบ้านผีสิง และเมื่อเปิดเข้าไป พวกเขาก็ต้องผงะ เมื่อเจอกับกลิ่นเหม็นที่ตลบอบอวลคละคลุ้งไปทั่ว และได้พบกับซากศพและชิ้นส่วนมนุษย์จำนวนมาก มีทั้งที่แขวนห้อยอยู่และตัดเป็นชิ้นๆ ทำเอาเหมือนคล้ายเป็นเครื่องประดับ ยังคงเป็นปริศนาว่าเขากินเนื้อของเหยื่อหรือไม่ เมื่อเจ้าหน้าที่ได้จับกุมเอ็ดกีนแล้ว จากปากคำที่เขาสารภาพว่ากันว่าในคืนพระจันทร์เต็มดวง เขาจะสวมชุดผู้หญิงออกมาเต้นระบำท่ามกลางแสงจันทร์ โดยมีอวัยวะเพศหญิง ยัดใส่เอาไว้ในกางเกงของเขาเอง แต่เอ็ดให้การปฏิเสธว่าตนเองไม่ได้กินเนื้อมนุษย์ แต่จากการสอบถามเพื่อนบ้าน หลายคนบอกว่าเคยได้รับเนื้อเป็นของขวัญ ซึ่งเอ็ดบอกว่าเป็นเนื้อกวางที่ล่ามาได้ ทั้งที่เอ็ดเองบอกว่าไม่เคยเข้าป่าล่าสัตว์เลย ถ้าแอดเป็นเพื่อนบ้านก็คงสยองพองขนเหมือนกันนะคะว่าเนื้อที่ได้รับไปนั้นจริงๆแล้ว อาจจะไม่ใช่เนื้อกวาง และถ้ากินมันเข้าไปแล้วก็รู้เรื่องเลยค่ะ จากการชันสูตรพลิกศพและพิสูจน์อวัยวะทั้งหมดภายในบ้าน พบว่าจำนวนศพที่อยู่ในบ้านมีทั้งหมดถึง 50 ศพด้วยกัน และเป็นชิ้นส่วนของมนุษย์ที่ไม่เข้ากับร่างใดอีกมากมาย ภายในบ้านเต็มไปด้วยชิ้นส่วนร่างกายมนุษย์ มีกระดูกนับไม่ถ้วนทั้งกะโหลกและส่วนกะโหลกติดอยู่บนเสาเตียงของเขา และชามและเครื่องครัวที่ทำจากกะโหลก อย่างไรก็ตามสิ่งที่แย่กว่ากระดูกคือ สิ่งของในครัวเรือนที่ทำจากผิวหนังมนุษย์ อาทิเช่น เก้าอี้หุ้มผิวหนังของมนุษย์ ตะกร้าขยะที่ทำจากผิวหนัง ถุงน่องที่ทำจากผิวหนังขาของมนุษย์ หน้ากากที่ทำมาจากใบหน้าของมนุษย์ เข็มขัดที่ทำมาจากส่วนหัวนมของมนุษย์ ริมฝีปากคู่หนึ่งที่ถูกใช้เป็นเชือกคล้องหน้าต่าง สร้อยคอที่ทำมาจากลิ้นของเหยื่อ นอกเหนือจากรายการของทางผิวหนังแล้ว ตำรวจพบชิ้นส่วนร่างกายต่างๆ เช่น เล็บ จมูก 4 ชิ้น และอวัยวะเพศของผู้หญิงอีก 9 ชิ้น พบร่างของเหยื่อที่ถูกชำแหละ เจ้าหน้าที่พบศพของเบอร์นิส วอร์เดน โดยศีรษะของเธอถูกแขวนไว้ในกระสอบผ้าใบ และหัวใจของเธอถูกแขวนอยู่ในถุงพลาสติกใกล้เตา ร่างของเธอถูกชำแหละและแขวนไว้กับตะขอที่ห้อยจากเพดานห้อง นอกจากนี้ ตำรวจยังพบซากของผู้หญิงคนหนึ่งชื่อ แมรี่โฮแกน ซึ่งถูกชำแหละชิ้นส่วนเช่นเดียวกัน เมื่อสอบถามเอ็ดกีนเกี่ยวกับชิ้นส่วนมนุษย์จำนวนมากที่พบภายในบ้าน เขาก็ได้สารภาพว่าตัวเองได้ไปที่สุสานอย่างน้อย 40 ครั้ง เพื่อขุดศพขึ้นมา โดยอ้างว่าที่ทำไปนั้น เขาอยู่ในสภาพที่ไม่รู้สึกตัว ไม่รู้สึกตัวแต่สามารถไปขุดเอาศพมาได้นะคะ แรงจูงใจ เอ็ดกินได้บอกเจ้าหน้าที่ว่าไม่นานหลังจากที่แม่เขาเสียชีวิต เขาก็เริ่มเย็บชุดสูทผู้หญิง เพื่อที่เขาจะได้รู้สึกว่าอยู่ใกล้กับแม่ ภายใต้การสวมชุดสูทที่ทำมาจากหนังมนุษย์ พบว่าผู้ป่วยเป็นจิตเภทถูกจองจำและเสียชีวิต แม้จะพบศพเป็นจำนวนมากมายในบ้านของเขา แต่ตำรวจตั้งข้อหาฆ่าคนตายแค่2ศพ แก่เอ็ดกีน คือมารีโฮแกนและเบอร์นิสวอร์เดน ซึ่งทั้งสองมีหน้าตาคล้ายออกัสตาแม่ของเอ็ดกีน และเจ้าหน้าที่ตำรวจยังสงสัยว่าเขาอาจเป็นคนสังหารพี่ชายของตัวเอง และคนงานอีก2คนที่ทำงานที่ฟาร์ม และเด็กผู้หญิงรุ่นราวคราวเดียวกัน2คน แต่ก็ไม่พบหลักฐานมัดตัวเขาได้ เอ็ดกีนถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลจิตเวชชื่อเซ็นทรัลสเตท หลังจากที่แพทย์วินิจฉัยแล้ว พบว่าเขาเป็นคนผิดปกติทางจิตอย่างรุนแรง และต่อมาถูกย้ายไปรักษาตัวที่สถาบันวิจัย และดูแลผู้ป่วยทางจิตเมนโดดา ทั้งที่เขาก่อคดีฆาตกรรมที่โหดเหี้ยมและน่ากลัวอย่างที่ไม่มีใครทำมาก่อน แต่คำให้การของคนที่ดูแลเขากลับบอกว่า เอ็ดเป็นคนเรียบร้อย สุภาพ ไม่ก้าวร้าวกับคนอื่น แต่เขามักพูดถึงความสุขที่ได้ฆ่าเหยื่อบ่อยๆ ซึ่งในระหว่างที่เขาถูกจองจำอยู่นั้น บ้านของเขาก็เกิดไฟไหม้ ต่อมาศาลได้ตัดสินคดีของเขา ซึ่งผลก็คือเอ็ดผิดจริง แต่ทำไปเพราะอาการป่วยทางจิตอย่างรุนแรง เขาเป็นบ้า ดังนั้นเขาจึงถูกควบคุมตัวอยู่ที่แมนโดดาจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต เอ็ดกีนเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจในวัย 77 ปี เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม ปีคริสตศักราช 1984 เพราะความเศร้า ความคิดถึง และความเหงาโดดเดี่ยวเดียวดาย ทำให้เขาลงมือหาทางบรรเทาจิตใจของตัวเองอย่างผิดวิธีผิดทาง เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าปล่อยให้ตัวเองเหงานะคะ ถ้าหากว่าเหงามากๆ ก็เข้ามาช่องเก้าอี้มุมห้องแล้วเปิดหาอะไรฟังก็ได้ค่ะ อย่าปล่อยให้ตัวเองอยู่กับความเงียบนานๆ ถ้าไม่อย่างนั้น คุณอาจจะตัดสินใจทำอะไรแปลกๆขึ้นมาก็ได้ เพื่อนๆทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ไม่พลาดกด Subscribe แล้วเราจะได้พบกันในคลิปต่อๆไป วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ